สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณสันสตอแมนมานำเสนอครับ ถ่มน้ำลายรดฟ้า เพื่อ ผมถามนางประภาสีสุฉันทบุตรสมาชิกวุฒิสภานะ เห็นโพสต์เฟซบุ๊กไปที่ไหนชื่นใจเสมอเมื่ออยู่เคียงข้างประชาชน สมัยนี้คนไทยตื่นตัวและสนใจเรื่องการเมืองกันมาก นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราได้เรียนรู้ประชาธิปไตยและการปกครองประเทศไปด้วยกัน ช่วงนี้ไปที่ไหนก็มีคนเข้ามาคุย ไปซื้อของตามห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพก็มีคนมาทักทาย เมื่อเช้าไปร่วมงานแต่งงานที่ยโสธรชาวยโสธรจำนวนมากมาขอบคุณที่เห็นชอบกับเสียงข้างมาก ไปเดินออกกำลังกายก็มีคนมาทักทายและขอบคุณวันก่อนไปโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ก็มาขอถ่ายภาพด้วย ตอนนี้มาที่สนามบินอุบลราชธานีก็ได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างดียิ่งจากเจ้าหน้าที่สนามบินและยิ้มยิ้มทักทายอย่างจริงใจ เพื่ออะไรครับ จะอวดว่าได้ทำหน้าที่ถูกต้องตามทำดีแล้วที่ได้ลงมติเห็นชอบให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี จึงทำให้ประชาชนปลื้มรักหลงชื่นชมศรัทธากระนั้นหรือ ถ้าอย่างนั้นขอบอกนางประภาสีว่าสวอีก200กว่าท่านที่ไม่ได้เห็นชอบไปที่ไหนก็ชื่นใจเสมอเหมือนกันแหละเพราะแต่ละท่านต่างก็ทำหน้าที่ถูกต้องชอบธรรมดีแล้วเช่นกัน เชื่อว่าถ้าเดินทางไปยโสธรก็ต้องมีชาวยโสธรจำนวนมากมาขอบคุณที่ไม่เห็นชอบไปออกกำลังกายก็ต้องมีคนมาทักทายและขอบคุณไปโรงพยาบาลแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีแต่ที่สนามบินอุบลราชธานีไม่แน่ว่าสว200กว่าท่านจะยอมให้มีการดูแลช่วยเหลือเป็นพิเศษอย่างดีหรือไม่ เพราะภายในสนามบิน ผู้โดยสารทุกคนย่อมมีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน ผมจึงอยากถามโพสต์นี้ต้องการจะสื่ออะไรสวประภาสีมีความภาคภูมิใจกับได้ลงมติเห็นชอบขนาดต้องเขียนอวดให้ชาวโลกรู้เชียวหรือ ชื่นใจได้ยืนเคียงข้างประชาชน14ล้านคนแล้วประชาชนอีก 50-60 ล้านได้รับรู้ถึงความต้องการความรู้สึกของเขาไหมหรือคิดแต่เพียงยืนเคียงข้างกับฝ่ายนี้จะปลอดภัยไปที่ไหนมีคนมาคุยมาทักทายได้ชื่นใจเสมอแค่นั้น ก็ใช่เพราะตอนนี้ก็เห็นเป็นประจักษ์บรรดาสวทั้งที่ไม่เห็นด้วยทั้งที่งดออกเสียงทั้งที่ไม่ไปประชุมต่างโดนด้อมส้มที่คลุ้มคลั่งออกปฏิบัติการล่าแม่มดกันอย่างเมามันทั้งข่มขู่คุกคามบูลลี่และที่น่าสะพรึงถึงขั้นขู่จะข่มขืนลูกสาวเอาด้วยสิ เนี่ยคุณภาพประชาชนที่นางประภาสีน่าจะแยกวัดได้ หรือเป็นเพราะหลงไหลปลื้มชื่นใจอยู่กับประชาชนแค่ไม่กี่คนที่เข้ามาขอถ่ายภาพ ขอบคุณทักทายดูแล จนลืมมอง ไม่เห็นความเดือดร้อนของเพื่อนสมาชิกสวด้วยกัน ที่กำลังเผชิญกับประชาชนที่ตัวเองอยู่เคียงข้างไป ขอโทษ ถ้ามีสตินึกขึ้นได้ กรุณาช่วยปรามห้ามประชาชนที่อยู่เคียงข้างเหล่านั้นที แต่ถ้ากลัวไปไหนมาไหนจะไม่ได้ชื่นใจเสมอ ก็เก็บปากอยู่เงียบๆเสียก็ได้ อ้าว แต่นั่นปากไม่เคยหยุดนิ่ง คุณช่อพรรณิกาวานิชได้โพสต์คลิป ดิฉันร่วมแคมเปญนี้ด้วยค่ะ อยากจะส่งสารไปถึงสวแบบนี้นะคะ ท่านหยุดปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือค่ะ แผ่นฟ้ามันกว้างใหญ่กว่าฝ่ามือมาก ท่านอาจจะฉกฉวยโอกาสที่ว่าฝ่ามือมันอยู่ใกล้ตาท่านก็ยกขึ้นมาปิด แล้วก็บอกว่าเราปิดแผ่นฟ้าได้แล้ว แต่ท่านจงตระหนักเกี่ยวกับว่าเวลาท่านยกมือขึ้นมา แล้วบอกว่าปิดแผ่นฟ้าได้อะมันจะมีสักวันหนึ่งค่ะ ที่ท่านจะยกไม่ไหว แล้วต้องเอามือมาปิดแผ่นฟ้า คือแผ่นฟ้ามันใหญ่กว่าฝ่ามืออย่างไม่อาจเปรียบประมาณได้ อย่าฝืนธรรมชาติทำตามเสียงของประชาชน ท่านยืนข้างเราแล้ว เราจะยืนข้างท่าน แล้วเดินหน้าไปสู่ความปกติของประเทศอยู่ด้วยกัน ว้า ช่อก็อย่าขยันถ่มน้ำลายรดฟ้านักสิ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณสันสตอแมน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สถานที่อันสวยงามโอ่โถงตระการตาแห่งนี้ จะเรียกว่าคฤหาสน์หรือบ้านหรืออะไรก็ตาม แต่เป็นสถานที่ที่เจ้าของได้ทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนถึงเวลาที่เหมาะสม เจ้าของจึงอยากมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตแห่งนี้ ให้กับผู้สนใจได้เป็นเจ้าของในที่ดิน 446 ตารางวา พื้นที่ 1,400 ตารางเมตร ตั้งอยู่ที่อำเภอบางใหญ่ นนทบุรี สนใจติดต่อคุณอภิชัยจุมพลเสถียรโทรศัพท์ 096 214 1545